แค่สื่อมวลชนพูดความจริงก็โดนเพิกถอนใบอนุญาต พักแป๊บเดียวคุณผู้ชม แล้วจะบอกว่ามาตรการของเราในการตอบโต้ในการต่อสู้เรื่องสงครามข้อมูลข่าวสารก็ทำเต็มที่เหมือนกัน เราก็พาคณะทูตลงพื้นที่ไปตรงบริเวณแนวรั้วลวดหนามเหมือนกันเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
สัมผัสสมรรถนะที่คุณต้องการอีกครั้ง ปลุกร่างทองของเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูง การันตีด้วยมาตรฐานล่าสุดจาก PTT Lubricants
ปลุกร่างทองของรถคุณด้วย PTT Lubricants น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูง การันตีมาตรฐานล่าสุดระดับโลก ปกป้องอย่างพรีเมียมสำหรับรถทุกประเภท ทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล และรถจักรยานยนต์ 4 จังหวะ ด้วยน้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียม กระป๋องสีทองของ PTT Lubricants ที่ผมท้าพิสูจน์แล้วว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองของอัตราเร่ง และช่วยปกป้องเครื่องยนต์ มอบการขับขี่เต็มสมรรถนะทุกสถานการณ์ แถมยังช่วยทำความสะอาดทุกชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ให้เหมือนใหม่ ยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องถึง 15,000 กิโลเมตร และยังประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วย ปลุกร่างทองของรถคุณให้ไฉไลกว่าเดิม ด้วย PTT Lubricants น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูงกันนะครับ
ทิวลี่ทวินจัมโบ้อร่อยแบบนี้ต้องเหมาสองฟินเวอร์กับเวเฟอร์กรอบๆเคลือบช็อกโกแลตเข้มๆแพ็คใหม่ทิวลี่วันพีซ
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
อยากไปดูดอกไม้
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG พร้อม HMB
สวยจัง
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งทอดกรอบรูปวง อร่อยเข้มเต็มเต็มวงโรลเลอร์โคสเตอร์
สนับสนุนโดย น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คอบาเดนยาสีฟันสมุนไพรตัวจบที่ผู้ใช้บอกต่อคอบาเดนเขาบอกดี
กลับมาครับคุณผู้ชมครับแล้วอย่างที่บอกเลยว่าการต่อสู้สงครามข้อมูลข่าวสารมันยังไม่จบนะฮะแม้ว่าเสียงปืนจะไม่ดังก็จริงแต่สงครามข่าวสารมันยังต้องทำต่อเนื่องเขมรพาทูตไป
ค่ะ
ตรงบริเวณแนวรั้วลวดหนามฝั่งบ้านเขาฝั่งบ้านเราแล้วก็พาคณะผู้สังคมของเราก่อนเพราะบางคนมีพื้นที่เขาบอกว่าที่นาหรือว่าเรือกสวนไร่นาเนี่ยประมาณ 20-30 ไร่
ค่ะ
ต้องจ่ายภาษีที่ดินทุกปีแต่เข้าไปทำกินในที่ดินตัวเองไม่ได้
คืออย่างที่ก่อนหน้านี้รองแม่ทัพภาคที่2ก็บอกว่ามันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อแล้วก็เพราะว่าไทยเราเนี่ยแหละไม่เด็ดขาดจนสุดท้ายมันกลายเป็นปัญหาบานปลายอะค่ะ
แล้วไม่ใช่เฉพาะที่สระแก้วนะครับจังหวัดอื่นตามแนวชายแดนไทยเขมรเป็นเหมือนกันคุณผู้ชมตัดสลับไปดูเหตุการณ์นี้ต่อเลยที่เขาบอกว่าเป็นภาพที่มันสะเทือนใจที่สุดแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของฝั่งเขมรคือกรณีที่เขมรยิงจรวด BM21 ตกใส่ร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มปตท.บ้านผือกันทรรักษ์จังหวัด ศรีสะเกษถ้าดูภาพ